สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ ยายจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดต ต้นฤาษีผสมที่เราได้ตัดกิ่ง ที่ยายได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ที่ตัดกิ่งให้เหลือแต่โคน เรามาอัปเดตดูนะคะ ว่าต้นที่เราตัดเหลือแต่ตอนั้น น้องก็จะมีกิ่งงอกออกมาหรือว่าโผล่ออกมาตามตอที่เราได้ตัด เยอะขนาดไหน เรามาดูกันค่ะ ตัวนี้ฤาษีผสมที่มีใบสีเขียวขอบขาว ดูต้นที่เราได้ทำการตัดกิ่งเหลือแต่ตอ ตอนนี้น้องก็ออกกิ่งมาเพียบแล้ว มาดูเลยค่ะว่าออกเยอะขนาดไหน พันนี้น้องออกกิ่งมาเยอะมาก มากจนเต็มกระถาง นับไม่ครบเลยว่าน้องมีกิ่งออกมากี่กิ่ง ดูได้เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่กัดสีนะคะ น้องกำลังโผล่ออกมายังไม่กัดสี เรามาดูสายพันธุ์ต่อไป ตัวนี้ก็ยอดก็แทงออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ สายพันธุ์นี้ ตัวนี้ใบใหญ่ใบดำนะคะ กัดสีแล้วจะมีสีแดง มีสีแดงช่วงตรงกลางของใบนะคะ เรามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ตัวนี้ ดูกิ่งของน้องสิคะว่าออกมาเยอะเหมือนกัน ตัวนี้เราจะตัดทิ้งตอไว้ยาวหน่อย ลักษณะของกิ่งที่กิ่งยอดยอดที่แทงออกมาใหม่ก็จะมีลักษณะมียอดออกมาสูงหน่อย ถ้าเราจะตัดสั้นกว่านี้ น้องก็จะแทงยอดออกมาช่วงโคนโคน มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ตัวนี้ก็แตกยอดออกมาเยอะเหมือนกัน คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ แตกกิ่งแตกยอดออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้จะช้านิดนึง ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ ที่มีใบสีเขียวแล้วก็ตัดด้วยสีขาวตรงกลางนะคะ จะแตก ยอดออกมาช้ากว่านิดนึง แล้วแต่สายพันธุ์ มาดูอีกตัวค่ะ ตัวนี้ก็มี แตกยอดออกมาเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆดูกันเลยนะคะว่าน้องแตกยอดแบบ ออกมาแบบเยอะมาก แต่ละตอนี้ไม่ต่ำกว่าสิบยอดเลย มาดูอีกสายพันธุ์สองสายพันธุ์นี้ตัวนี้ แตกยอดออกมาดีมากเหมือนกัน มาพร้อม กัดสีเล็กน้อยมาพร้อมกันเลย สวยเลย ระยะเวลาในการที่ยายอัปเดตให้ดูนี่ประมาณ สิบห้า วันนะคะ จากที่เราได้ตัด กิ่งของน้องออก ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันน้องก็จะมีลักษณะแตกกิ่งออกมา แตกกิ่งแตกยอดออกมาสวยขนาดนี้เลย วิธีการบำรุงเราสามารถที่จะบำรุงตัด กิ่งแล้วสามารถที่จะใบบำรุง ต้นของเราให้แตกกิ่ง ก็ง่ายๆค่ะ โดยวิธีการใส่ปุ๋ย ปุ๋ย คอกหรือว่าปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แล้วแต่ความสะดวกของทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดที่มีปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถที่จะใช้ได้ หรือว่าท่านใดไม่มีมีเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจะเป็น ปุ๋ยมูล สัตว์ต่างๆก็สามารถใช้ได้ค่ะ ขนาดของกิ่งหรือว่าอายุของกิ่งที่เราสมควรตัด เราสามารถ ตัดได้ ทั้ง กิ่งอ่อนและ กิ่งแก่ หรือว่าต้นที่แก่ แก่มาก ก็สามารถที่จะตัดให้น้อง แตกยอดออกมาใหม่ สวยงาม ยิ่งกว่าเดิม ทุกคน หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีต้นแก่ สามารถนำไปทำตามยายได้นะคะ เราก็จะได้มีต้นฤาษีผสมที่ แตกยอดออกมาใหม่ มีต้นที่ สวยงามและพร้อมจะกัดสีให้เราได้ ชื่นชมให้เราได้ ดูและติดตามน้อง เราก็จะมีต้นฤาษีผสมที่สวยตลอดทั้งปี มาดูต้นนี้ ต้นนี้ยายก็ตัดไปเหมือนกัน แต่ตอนนี้น้องก็แตกกิ่งออกมาเต็มกระถางเท่าเดิมแล้ว ไปลองทำตามยายดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ